ไม่นะ ไม่นะ
เฮาหมินเป็นอะไร
ไม่ไม่ เกาสวง เกาสวง เกาสวง
เธอฟื้นแล้ว ดีจังเลย ปลอดภัยแล้วนะ
สุหญิง
อืม
เกาสวงล่ะหมิงหมิงล่ะ
พวกเขาปลอดภัยดี อย่าเพิ่งพูดมากเลยนะฉันจะเรียกพยาบาล
เจิ้นปังล่ะ
เขาตายแล้ว
นึกไม่ถึงเลยว่า เขาจะต้องมาตายแบบนี้ ฉันเองก็ เกือบไปแล้วเหมือนกัน ใครช่วยฉันไว้เนี่ย
เออฉันเออฉัน
เธอเป็นคนช่วยฉันนะ
เออคือเออ
อ๋อฟื้นแล้วเหรอให้คุณหมอดูหน่อยนะ คุณหมอคะคนไข้ฟื้นแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> หมิงหมิง ดึกแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
หนูนอนไม่หลับค่ะ
ยังกลัวอยู่เหรอ ไม่ต้องกลัว ลุงอยู่เป็นเพื่อน ไว้หนูหลับแล้วลุงค่อยไป ดีไหม หนูถูกจับตัวไปสองวัน เคยนึกโกรธลุงคิดว่าลุงไม่เอาไหนไหม
ไม่ค่ะ เพราะหนูรู้ว่ายังไงลุงก็ต้องมาช่วยหนู
ถ้าเกาสวงไม่มาช่วย ต้องแย่แน่ๆเลย
พ่อคะ พ่อก็กลัวเหรอ
เพื่อช่วยลูกแล้วพ่อไม่กลัวหรอก เพื่อลูก พ่อไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หลับซะนะ
อืม
ซูหญิง เธอเองเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ
นั่งสิ
อืม
เฮาหมิงเป็นยังไงอ่ะเขาฟื้นหรือยัง
เขาเพิ่งจะฟื้นเมื่อกี้นี่เองแต่หลับไปอีกแล้ว
เขาไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก เขาเป็นห่วงเธอมาก
จริงเหรอ
ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยชีวิตเฮามิน
อย่าพูดอย่างนั้นสิเป็นเพราะฉันไม่ดีเขาต่างหากที่ช่วยฉัน
เธอเป็นห่วงเขามากใช่ไหม
ฉันก็เป็นห่วงเธอนะ จริงสิ เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแล้ว พวกเธอสองคนกำลังจะแต่งงานกันยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยเธอต้องดูแลเขาให้ดีๆแล้วก็เตรียมตัวแต่งงานนะ
งั้นจะไปก่อนนะพักผ่อนให้มากๆ พี่คะ เฮามินกับเกาสวงฟื้นแล้วค่ะ พวกเขาปลอดภัยดี
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเสียงถึงได้เครืออย่างนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ คงจะเหนื่อยเกินไปมั้ง
ก็กลับมานอนสิ
ฉันจะอยู่เฝ้าเฮามิน
ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ ฉันไม่ได้เรื่อง มากเลยใช่ไหม
ทำไมต้องพูดอย่างนั้น ฮะ
ช่างเถอะค่ะ
สองสามวันเนี้ยฉันได้เจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่เรื่อยเลย แต่ทุกครั้ง เขาไปต้องหายแวบไปเฉย
แล้วจากนั้นล่ะ
ๆจากนั้น หมดแล้ว ไม่มีทางจะเป็นฉันได้ยังไง ฉันไม่เคยเจอคุณที่ไหนมาก่อนเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอต้องคอยอยู่ข้างๆเฮ้าหมิ่นให้เขารู้ว่าเธอเชื่อมั่นในพี่ชายเธอ
ฉันเพิ่งกลับมา เฮามิน นับจากนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่จากเธอไปไหนอีก
เธอไม่เชื่อฉันแต่เชื่อยายนี่
สุหญิง
เธอรักใคร ก็ต้องรักทุกอย่างที่เขาเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องทำให้เขามีความสุข ความรักน่ะไม่ควรเห็นแก่ตัว
พี่นี่รักษาคำพูดจังมาเยี่ยมผมอีกแล้วต้องขอบใจเลยนะ
ไอ้ที่ฉันมาวันนี้เพราะจะมีเรื่องสำคัญจะมาบอกให้นายรู้
เรื่องอะไรเหรอ
เกี่ยวกับเจิ้นปัง
เจิ้นปังเขาเป็นอะไร
คือเขา เขาตายแล้ว
เจิ้นปัง ลูกของผมเขาตายแล้ว เขาตายแล้ว ผมนึกอยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ ในที่สุดก็ก็บีบให้ตัวเองต้องตาย บอกผมที เจิ้นปังตายแล้วคนอื่นๆปลอดภัยดีใช่ไหม
นายรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใคร
ฉันรู้จักเขาดี หากเขาจะตายก็ต้องลากคนมาตายเป็นเพื่อน
เฮ้ยเฮามินเกือบถูกเขาจับกดน้ำตายแล้ว
ผมขอโทษ ที่ผ่านมา ผมไม่เคยเชื่อว่าเขาเป็นลูกแท้ๆของผม ตอนนี้ผมเชื่อแล้ว เขาเหมือนผมมาก เขาเป็นคนเนรคุณคนเหมือนผม เขาทำเลวทุกอย่างเหมือนผม หากไม่เพราะเขาส่งผมเข้ามาอยู่ในนี้ ต้องพบจุดจบเหมือนเขา
เฮ้ยเหยินกวงอย่าเสียใจไปเลยนะ
ความจริงเจินปังเขา เป็นลูกที่รักผมมากที่สุด ในบรรดาลูกทั้งสามคน เขาทั้งฉลาด ทั้งมีเหตุผล ทั้งเป็นห่วงผม และเหมือนผมมากที่สุด แต่ผมกลับไม่เคยเอาใจใส่เขาเลย
เฮ้ย
หากผมเอาใจใส่เขาให้มากกว่านี้สักนิด ให้ความอบอุ่นเขาในฐานะพ่อ ก็คงไม่ต้องอายุสั้นแบบนี้ จนปังเขาตายเพราะผม ผมเป็นคนทำให้ลูกทุกคนต้องตาย
คนตายไปแล้วไม่อาจฟื้นถึงโทษตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อย่าเสียใจไปเลยนะ
กลับสนอง กลับมาสนองผมแล้ว สวรรค์ท่านลงโทษผมให้ผมต้องไร้ลูกหลาน
เฮ้ยอย่าคิดมากเลยนะ ยังไงนายก็ยังมีฉันอยู่นะ
ไม่ต้องห่วง ผมไม่เป็นไร ผมรู้มานานแล้วว่าต้องจบแบบนี้ แต่ที่ผมนึกไม่ถึงก็คือ วันนี้ผมยังเหลือพี่เป็นเพื่อนอีกคน พี่ไม่ต้องมาหาผมบ่อยๆก็ได้ ที่นี่มันไกลมากไปมาลำบาก พี่ไม่ต้องมาบ่อยๆ ผมอยู่ที่นี่ได้ไม่ต้องห่วง
นี่คือแผนผังของสถานที่จัดงาน เอ่อ ไม่ทราบทุกคนมีคำถามอะไรไหมคะ
เอ่อเรื่องพิธีการและขั้นตอนพวกเธอเตรียมได้ดีมาก แต่ ผมมีคำถามหนึ่ง หลังจากเสร็จพิธีแล้วนี่แขกทุกคนจะออกยังไง
อ๋อ หลังจากเสร็จพิธีบ่าวสาวก็จะเดินออกทางสองข้างบันไดค่ะ เราเตรียมรถบัสไว้ห้าสิบคันสำหรับส่งบ่าวสาวกลับไปที่โรงแรมที่จองเอาไว้แล้วล่ะค่ะ
เออโดยเราได้แบ่งกลุ่มคู่บ่าวสาวตามโรงแรมที่พักแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A จะเดินออกทางบันไดตะวันออกส่วนกลุ่ม B จะเดินออกทางตะวันตกนะครับ
อืม ดี
เตรียมการได้ยอดมาก พวกคุณทำงานเข้ากันดีจัง
เออ เออจริงสิคะฉันยังมีอีกเรื่องที่จะประกาศให้ทุกคนทราบนะคะคุณซูหญิงและคุณเฮาหมินจะเป็นตัวแทนคู่บ่าวสาวในงานครั้งนี้ด้วย
เอออย่าดีกว่านะ ฉันว่าให้คนอื่นมาเป็นตัวแทนดีกว่า
เฮาหมินคุณว่ายังไง
โอ้ ผมเห็นด้วย
เอ่อในเมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็มาเลือกกันใหม่เถอะนะ
เออครับ
ได้ค่ะ แล้วฉันจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ยังมีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ
งานสมรสหมู่ครั้งนี้เป็นงานใหญ่งานแรกที่เราจัดหลังจากได้ควบรวมบริษัท ความสมบูรณ์แบบจึงสำคัญมาก เพราะงานนี้จะทำให้คนรู้ว่า พวกเราสองแห่ง มีคน มีเงิน และความสามัคคี เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าหากเรามุ่งมั่น จะสามารถผ่านทุกปัญหาไปได้
พวกคุณสองคนเป็นตัวแทนของความรักไร้พรมแดนจริงๆนะครับแต่พวกคุณไม่ยอมเป็นตัวแทนบ่าวสาวแหมมันน่าเสียดายเหลือเกิน
อย่าแซวสิครับ
เออฉันขอฉวยโอกาสที่ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าแจ้งให้ทราบว่า หลังจากจบงาน Millennium Wedding แล้วฉันจะกลับไปทำงานที่ปักกิ่งพัฒนาการท่องเที่ยวที่นั่นนะคะ เออฉันต้องขอบคุณคุณหลีมากเลยนะคะขอบคุณที่ดูแลแล้วก็ให้โอกาสฉันมาตลอด และฉันขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ได้ให้ความช่วยเหลือฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ก็สวง เสร็จงานแล้วเธอจะไปเลยเหรอ
เออ ใช่พอเสร็จงานนี้แล้วฉันจะไปทันทีเลย
พรุ่งนี้ฉันต้องแต่งงานกับซูหญิงแล้ว แต่ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกดีใจเลย ไม่กระทั่งรู้สึกตื่นเต้นหรือยินดี เพราะอะไรกันนะ แต่กลับกัน ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญเสีย หรือว่าสิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจลงไปเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำยังไง ซูหญิงเกาสวงพวกเธอสองคนฉันควรจะเลือกใครถึงจะถูกต้องที่สุด
เฮามิน
เออแม่ครับ
เฮามินเอ้ยกลุ้มใจเหรอลูก
เออเออ นี่ดึกแล้วแม่ยังไม่นอนเหรอครับ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
ยังปากแข็งอีกนะ ลูกน่ะหลอกคนอื่นได้แต่หลอกแม่ไม่ได้หรอก เออ เฮามินเอ้ย พรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตลูก แม่เข้าใจความรู้สึกของลูกดีจ้ะ
เออ ขอโทษครับแม่ จนป่านนี้ แม่ยังต้องมากลุ้มใจเพราะผมอีก
แม่ก็เคยผ่านวัยสาวเคยมีความรัก ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะ แม่หวังว่าลูกน่ะจะมีความสุขได้อยู่กับคนที่รักลูกอย่างจริงใจ หากลูกมีความสุขแม่ก็พอใจแล้ว <laughs> เนี่ยดึกมากแล้วนะรีบไปนอนซะเถอะนะ
ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับแม่
อืม
ฮัลโหล
สุหญิงเหรอเธอหลับหรือยังอ่ะ
ยัง
ฉันอยากเจอเธอ
ฉันก็มีเรื่องอยากพูดกับเธอ
งั้นเดี๋ยวฉันไปรับเธอนะ
ได้
ฉันขอโทษเธอ
เพราะในใจเธอ ยังมีเกาสวงอยู่
ฉันสับสนมาก ฉันนึกว่าฉันจะลืมเกาสวงได้ แล้วเริ่มต้นใหม่กับเธอ ตามสัญญาที่ฉันเคยให้ไว้ ฉันรู้ว่าเธอเสียสละเพื่อความรักของเราไม่น้อย ฉันไม่อยากทำให้เธอต้องเสียใจเลย
ความจริงเรื่องพวกเธอสองคน กอสวงเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ฉันมันไร้เดียงสา ที่หลงเข้าใจว่าความรักเหมือนกับการเล่นกีฬาขอเพียงพยายามเต็มที่ก็จะสามารถชิงมันกลับมาได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ความรักมันบังคับกันไม่ได้
เป็นความผิดของฉันคนเดียว
ไม่ เธอไม่ผิดหรอก ถ้าจะมีใครผิด ก็คงเป็นฉันที่ตอนนั้นไม่ควรทิ้งเธอไป ไม่สิ เราอาจจะผิดทั้งคู่ ถือว่าแล้วกันไปเถอะ มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ฉันต้องบอกเธอ ความจริงคนที่โดดน้ำไปช่วยเธอ ไม่ใช่ฉัน เป็นเกาซวง
เธอรู้ไหมสู่หญิง ฉันจะคงรู้สึกชื่นชมเธอไม่เปลี่ยน ฉันจะขอจดจำ วันเวลาที่เราเคยรักกัน
พวกเธอสองคนล้วนเป็นคนที่ฉันรัก ดังนั้นฉันจึงอยากเห็นพวกเธอมีความสุข
ขอบคุณมาก
<laughs>